สวัสดีเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในการทำภารกิจของที่ซ่อนอาลูบิด้านั่นเองนะครับผมหลายๆคนถามภารกิจนี้กันเข้ามาเหลือเกินว่าจะโจมตีคู่ต่อสู้ยังไง ในเมื่อคู่ต่อสู้มีจำนวนมากกว่า 15 คนครับแต่เราต้อง ทัชเพื่อโจมตีเพียง 15 ครั้งได้สูงสุด นั่นแหละครับผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูครับว่าจะทัชยังไงให้การโจมตีของเรานั้นน้อยกว่า 15 ครั้ง โอ้โห ไปลุยกันเลยครับผมตีครั้งที่ 1 ป้าบร่วงไปแล้วครับ ไม่ต้องกด perfect นะ ไม่รู้ว่าเขาจะนับทัชเป็นการแท็บตัวละครถัดไปด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกดแบบนี้ครับ นี่ครั้งที่ 2 เท่ปะล่ะ ครั้งที่ 3อ่ะ ครั้งที่ 4ว่ายังไง เอาครั้งที่ 5เอาเลยครับครั้งที่ 5 นะครับผม แล้วก็ครั้งที่ 6 ตีไป โอ้โห 6 ครั้งแล้วนะครับผม ตัวละครมันเยอะขนาดไหนนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ครั้งที่ 7 อ่ะ อ้าว ครั้งที่ 8 ว่ายังไง ตีไป ครั้งที่ 9 ต่อดิ ครั้งที่ 10 อ่ะ โอ้โห ตีรัวๆเลย 10 ครั้งแล้วนะครับผม มันจะน้อยกว่า 15 ไหมเนี่ย เอาละครับผม นั่นไง มีแล้วครับ ตัวละครที่เราใช้ท่าไม้ตายได้ และก็คู่ต่อสู้เนี่ยจำนวนเยอะพอ นี่เลยครับท่าไม้ตายของคุโระครับ หลอนปิดชีพ เอาแล้วไงครับผม คุณผู้ชมพอจะ get concept ไหมครับว่าเราไม่ต้อง touch เพื่อโจมตีเยอะๆเนี่ย มันเป็นยังไง เอาละครับ ไหนอาลูบิด้าว่ายังไง อุ้ยมีปลากระบองด้วยนะครับ โอ้โห โดนไป 2,000 คุณผู้ชม โอ้โห รุนแรงนะครับผม ไม่ใช่เบาๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวผมจะนี่หน่อยดีไหม ใครที่ไม่มีคุโระเลเวลสูงๆครับ สามารถใช้นี่ได้ครับ นี่เลยครับ Full Body หมัดเหล็กนะครับผม สามารถโจมตี 200 Damage ให้กับตัวละคร 1 ตัวครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้อง tap เพื่อการโจมตีไป 1 ตัวละครนั่นเอง ซึ่งมันทำให้ครบนะ <laughs> มันก็ทำให้ครบพอดีนะครับผม โอเคครับ หวังว่าจะ get concept แล้วนะครับในการ ทัช 15 ครั้งหรือน้อยกว่านั่นเองนะครับผม นั่นแหละครับผม นี่เป็น ตัวละครกุญแจเลยที่เราจะ ในใช้ในการผ่านภารกิจนะครับ ไปดูกันว่าภารกิจสำเร็จจริงหรือเปล่านะครับผม นี่ครับผม mission clear นะครับในการได้รับนี่ครับผมเต่าอาวุโสสีเขียว 5 ดาวนั่นเองนะครับ นี่เลยครับในการล้ม Iron Mask Alvida ในตอนที่ 3 ให้ได้ในการ tap เพียง 15 ครั้งหรือน้อยกว่านะครับผมในภาษาไทยเนี่ยเขียนว่าการทัชก็คือการแตะหน้าจอนั่นแหละโหหลายๆคนนี่งงกันไปตามๆกันนะครับโอเคครับ get กันแล้วแบบนี้ก็ผ่านกันได้ชิวๆภารกิจแรกของผมเลยนะครับผมซึ่ง ภารกิจในวันนี้ครับควรค่าแก่การเล่นอย่างมากเพราะว่าวันนี้ครับ area ที่ซ่อนอาลูบิด้าครับพลังงานลดลงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมหลายๆอย่างเนี่ยต้องใช้พลังงานในการเข้าเล่นเนาะโอ้โหลดลงครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับเราก็ประหยัดเวลาในการรอรีพลังนั่นเองนะครับผมก็ไปรีบเล่นกันเลยนะครับคุณผู้ชมหวังว่าจะผ่านได้ทุกๆภารกิจนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม